ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนทำงานอย่างเสียสละแต่ไม่มีค่าตอบแทนอะไรเลยเรียกร้องมาหลายยุคหลายสมัยไม่ได้ พี่น้องครับพระท่าน ชวรัตน์ ชาญวีรกุล ท่านสั่งการให้ คุณสุภาพานีโพสุซึ่งตอนนั้นลูกสาวผมนะครับตอนนั้นเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพี่น้องปรบมือให้กับสุภาพานีโพสุด้วย ให้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับคณะทำงานเอาน้องขวัญขึ้นมาข้างบน กับคณะทำงานประธานคณะทำงานคือท่านศักดิ์สยามชิดชอบ ทำเรื่องสนับสนุนเสนอขอเบี้ยให้กับอสมของพวกเรา ตอนแรกเสนอเข้าไป คนละ หนึ่งพัน บาทพี่น้องครับ ท่านบุญจงวงใจรักกับผมเป็นคนผลักดันเต็มที่เพราะหัวหน้าพรรคผมท่านชวรัตน์ ชาญวีรกุลตอนนั้นท่านพูดไม่เก่งแต่ท่านเสนอเก่ง ยืนยันว่าต้องขอหนึ่งพันให้อสม แต่ท่านนายกอภิสิทธิ์บอกว่า ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยครับงบประมาณแผ่นดินมันมีไม่พอ ขอให้อสมคนละห้าร้อยบาทก่อนได้ไหม ก็ต่อรองกันในที่ประชุมครม.ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในที่สุดพรรคภูมิใจไทยก็ต่อรองว่า ขยับจากห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยได้ไหมต่อรองกันไปต่อรองมาจนเป็นท่านละหกร้อยบาทจนถึงปัจจุบันเพราะพรรคภูมิใจไทยพระท่านชวรัตน์ ชาญวีรกุลครับพี่น้องครับ โดยมีสุภาพานีโพสุคนนี้แหละครับเป็นเลขานุการท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ในขณะนั้น นี่คือสิ่งแรกที่ยืนยันให้พี่น้องได้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยมีความรักและห่วงใยพี่น้องอสมตลอดมา และวันนี้ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยชื่ออนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นลูกชายของท่านชวรัตน์ ชาญวีรกุลมาเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา คนไทยทุกคนต้องต่อสู้กับโควิดต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับ แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านอปพลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบตทำงานหนักกันหมด แต่ที่หนักกว่าเพื่อนก็คืออสม ทำงานเป็นด่านหน้าตรวจสอบ เยี่ยมยามทุกหลังคาเรือนแนะนำส่งเสริมคำบริยืนคืนบริยูหัวให้กยามันไปทำงาน ทำงานอย่างหนัก จนกระทั่งเราต่อสู้เอาชนะโควิดจนได้ วันนี้การเวลาผ่านมาร้อยกว่าวันแล้ว ไม่มีคนติ เชื้อโควิดในประเทศไทยเลย ฉะนั้นวันนี้คนทั่วประเทศและคนทั่วโลกโดยเฉพาะแล้วนานาชาติบอกว่า คนที่ต่อสู้เอาชนะโควิดที่มีฝีมือที่สุดก็คือประเทศไทยอันดับหนึ่งของโลกพี่น้องครับตบมือดังๆครับ และในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้น ก็คือความสำเร็จที่เกิดจากการทุ่มเท แรงกายแรงใจแรงสมองแรงความคิดของอสมเราทุกๆคนไม่ได้อดไม่ได้เหนื่อยล้าต่อความทุกข์ยากความลำบากฉะนั้น คนไทยทั้งประเทศจึงถือว่าอสมคือนักรบแนวหน้าของกระทรวงสาธารณสุขตบมือดังๆนะครับ พอรู้ว่าอสมเป็นนักรบแนวหน้า นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรัฐมนตรีสาธารณสุข ปลอบใจพี่น้องประกาศเลยว่าคนทำงานหนักมันต้องได้รับการปูนบำเหน็จบำนาญ ฉะนั้นท่านอนุทินจึงประกาศว่าอสม จะต้องได้เงินเพิ่ม คนละห้าร้อยบาทสิบเก้าเดือนใช่ไหมครับพี่น้องครับ ท่านประกาศแล้วว่าคนละสิบห้าเดือน สิบเก้าเดือน แต่ พลเอกประยุทธ์ท่านก็บอกว่างบประมาณมันมีจำกัดเลยขอให้ เจ็ดเดือนก่อน หัวหน้าพรรคผมไปต่อสู้ไปทะเลาะกับท่านนายกไปทะเลาะกับสภาพัฒน์ไปทะเลาะกับสำนักงบประมาณเพื่อที่จะได้เงินเดือนละห้าร้อยบาทให้กับพี่น้องเรา ก็ได้มาเจ็ดเดือนโอนไปแล้วโอนเข้าบัญชีพี่น้องไปแล้ว ทุกคนแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดได้เงินหรือยัง ยกมือดังๆหน่อยสิ พี่น้องที่เคารพครับ ท่านอนุทินบอกว่าเจ็ดเดือนไม่พอต้องให้ได้สิบเก้าเดือนตามที่ประกาศต่อสู้จนสุดท้ายวันที่ยี่สิบสอง ประชุมครม.อนุมัติเงินอีก หนึ่งพันห้าหมื่นล้านให้อีกสามเดือนเป็นสิบเดือนแล้วครับพี่น้องครับ ตบมือให้พระท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยของพวกเราครับพี่น้องครับ อ่านจะรับตาสั้นกันเด้อบาทเด้อ เศร้ารับตาสั้นเด้อ แม่ไหนทำอสมจริงแม่ไหนทำงานด้วยด้วยหัวใจเพื่ออสมจริงพี่น้องครับก็คงจะรู้แล้วเห็นกันแล้ว เอาละคุยแล้ววันนี้ผมเรียนกับพี่น้องอสมว่าพระท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังจะทำให้ได้ ครบสิบเก้าเดือนตามที่ประกาศเอาไว้พี่น้องครับ และนอกจากนั้นสวัสดิการต่างๆของอสมผมจะไม่เสียเวลาตรงนี้เพราะเวลามันเหลือน้อยแล้ว ครับเอาใครอสมอสมที่เป็นผู้ชายท่านสงสารเป็นห่วงว่ากลัวกลัวไม่บอกเมีย ได้สิบได้สิบเดือนแล้วไม่ใช่เจ็ดเดือนจะน้อยกว่าสิอมเมียสามเดือนเข้าใจไหม เอา ผู้ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่ได้เท่าไหร่ กำนันห้าร้อยผู้ช่วยสามร้อยได้กี่เดือน ได้เจ็ดเดือนผู้ใหญ่ กำนันห้าร้อยผู้ใหญ่บ้านสามร้อย ทำไมไม่พูดเองตอนที่ท่านขึ้นพูดอีก ผู้ใหญ่บ้านห้าร้อย กำนันห้าร้อย ผู้ใหญ่สามร้อย เอาเดี๋ยวไว้รับที่ช่วยมหาไทยพูดเองแล้วกันพี่น้องครับทีนี้พี่น้องที่มาที่นี่ไม่มีเฉพาะอสม พี่น้องปฏิดาว่าผู้แก้วเซิร์นผมว่าเห็นอย่างก็เห็นก็เรื่องอย่างเลย วันนี้พี่น้องชาวสวนยางครับ ผมเรียนกับพี่น้องนโยบายพรรคภูมิใจไทยประกาศว่ายางพาราต้องทะลุหกสิบบาท แต่ก็เรียนพี่น้องครับว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรัฐมนตรีมาผมก็ยืนบนเวทีนะพวกท่านไปรับ เออทิปเป้ก็เดี๋ยวผมเสียสมาธิ เดี๋ยวผมรับท่านอยู่นี่แหละพี่น้องครับพี่น้องชาวสวนยางครับ ประกาศไปแล้วว่าถ้าตั้งรัฐบาลแล้วพรรคภูมิใจไทยต้องทำแต่ช่วงท้ายพี่น้องครับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยตรง เราได้แค่รัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีช่วยเขาให้ช่วยจึงได้ช่วยเขาไม่ให้ช่วยก็ไม่ได้ช่วย แต่บังเอิญว่ารัฐมนตรีช่วยของพรรคภูมิใจไทยไม่สนใจเลย ไม่สนใจรัฐมนตรีให้ช่วยไม่ให้ช่วยไม่เกี่ยวกูจะทำวันนี้จึงเกิดโครงการนำยางพาราในประเทศไทยมาห่อหุ้มแท่ง barrier เสาหลักทางหลวงเสาหลักลายโดยใช้งบกลาง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปรบมือดังๆให้มันพระมนัญญาไทยเศรษฐ์ พรรคไหนไม่ทำไม่เกี่ยว ใครไม่ทำภูมิใจไทยทำพี่น้องครับจึงมีโครงการ Kick Off ตอนนี้ Kick Off ไปแล้วแค่สองจังหวัด หนึ่งจันทบุรี สองสตูล พี่น้องครับจำได้ไหมครับ กหกกันไม่ได้หรอกเพราะผมก็มีสวนยางเหมือนกับพี่น้อง เมื่อก่อนราคายางไม่เคยเกินสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทมาโดยตลอดเวลาใช่หรือไม่ครับ วันนี้เราประกาศได้ว่าพรรคภูมิใจไทยนี่แหละโดยกระทรวงคมนาคมร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และที่ช่วย โดยจะให้สหกรณ์การยาง นำยางซื้อยางจากเกษตรกรมาใช้ภายในประเทศเราจะใช้ยางประมาณสามแสนตันพี่น้องครับ จะลดปริมาณการยางลงไปมากวันนี้เริ่มทำแล้วสองสองจังหวัดคือจันทบุรีกับสตูล วันนี้จะมาเปิด Kick Off ใช้ยางพาราที่จังหวัดนครพนมบ้านของครูแก้วสุภชัยโพสุคนนี้แหละครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้จะไปให้ Kick Off ที่จังหวัดบึงกาฬ วันตอนบ่ายพรุ่งนี้จะไป Kick Off ที่จังหวัดเลย แล้วพรรคภูมิใจไทย โดยท่านมนัญญาโดยท่านรัฐมนตรีคมนาคมจะไป Kick Off ให้ระดมใช้ยางพาราภายในประเทศไปทุกจังหวัดที่มีสวนยางในประเทศไทยพี่น้องครับ แล้วจากนั้นเราจะระดมให้ส่วนราชการทั้งหมดครับเอายางพารามาใช้ มันมีอะไรที่สามารถใช้ยางพาราทดแทนได้ให้เอายางพาราทั้งหมด ฉะนั้นเราไม่ง้อครับเราไม่ง้อต่างชาติดึงมาแต่ซื้อไม่ซื้อไม่เกี่ยวแต่วันนี้คนไทยจะใช้ยางพาราภายในประเทศพอกระทรวงคมนาคมบวกกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศว่าจะรับซื้อยางจากเกษตรกรมาใช้ในงานของภายในประเทศพี่น้องครับวันนี้พ่อค้าต่างประเทศแม่งตกใจครับรีบสต็อกยางครับรีบซื้อยางครับยางพารายางก้นถ้วยเราจึงขยับจากสิบหก สิบเจ็ดบาทมาเป็นยี่สิบบาทยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสองบาทณวันนี้พี่น้องครับ ตบมือทำไมแหละ ว่า ฟังเพลินเลยครับ แล้วพี่น้องครับ อีกไม่นานนี้ พี่น้องเตรียมไว้เลยนะครับ ยางก้นถ้วยจะขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป ถ้าวันไหนที่พรรคภูมิใจไทย kick off เรื่องการใช้ยางพาราภายในประเทศสำเร็จจบปั๊บภายใน สองสาม เดือนนี้ ยางก้นถ้วยของพวกเราจะขึ้นไปที่กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทพี่น้องครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบบาททุกคนครับ สี่สิบ สี่สิบอย่างแห้ง ยางยางดิบใช่ไหม ยางแห้งสี่สิบห้า ยางดิบต้อง ยี่สิบแปดถึงสามสิบบาท เอาเยอะบ่ระหว่างยี่สิบแปดถึงสามสิบเอาบ่ ถ้าเอาต้องเอาใจช่วยรัฐมนตรีมนัญญาคนสวยของผม ทำไมจึงให้เอาใจช่วยท่าน ไม่ใช่เพราะว่าท่านสวยสวยมันสวยอยู่แล้วเหรอครับ แต่ที่ให้เอาใจช่วยเพราะว่าโดนแรงกระแทกเหลือเกิน ใครๆก็หมั่นไส้ คนไทยเราใครทำดีเกินหน้าเกินตาไม่ได้ ฉะนั้นรัฐมนตรีบรรยานประกาศบ่นกับผมนั่งประชุมติดกัน บอกว่าท่านรอง เบื่อแล้วนะ อยากจะลาออกเลยนะผมก็อยากจะลาออกนะครับแต่ความจริงพูดเล่นกับผมความจริงแล้วมนัญญาไทยเศรษฐ์เป็นนักสู้หัวใจ สุภาพบุรุษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่น้องชาวสวนยางผมประกาศแล้วว่าพวกเราจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องเรา ไม่ใช่ว่าวันนี้พวกเราจะได้มาเห็นด้วยตาไงครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้พระท่านศักดิ์สยามชิดชอบเดินทางมาถึง พบปะพี่น้อง สักพักเดียวก็จะออกไปสาธิตการหล่อใช้ยางพาราหล่อหุ้มแท่งแบรีเออร์ พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้พระท่านศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและที่สำคัญท่านเป็นแม่บ้านเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยปรบมือต้อนรับดังๆด้วยพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออยู่บนเวทีแป๊บเดียวนะครับพอพอท่านมาถึงแล้วเป็นหน้าที่ของพิธีกรครับเข้าใจ เอาล่ะพี่น้องครับ เนื่องจากเวลามันมีจำกัด ผมคงจะปล่อยหน้าที่ตรงนี้ ให้กับพิธีกร เพราะพิธีกรก็จ้างมาแพงแล้วต้องใช้งานกันหน่อยนะครับแต่อยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจ ได้รับทราบว่าพรรคภูมิใจไทยเราทำงานเต็มที่พรรคภูมิใจไทยพูดน้อยแต่ทำมากพรรคภูมิใจไทยพูดไม่เก่งแต่ทำเก่งวันนี้พี่น้องจะได้เห็นผลงานของพรรคภูมิใจไทยเรานะครับขอขอบคุณพี่น้องครับที่กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่าของพี่น้องมาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับ ขณะนี้พระท่านศักดิ์สยามที่ชอบ กำลังเดินทางเข้ามาในห้องประชุมแห่งนี้แล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกันด้วยครับปรบมือดังๆยาวๆพี่น้องครับปรบมือดังๆยาวๆคน ผู้นี้แหละจะพลิกสถานการณ์ยางพาราของประเทศไทยจากต่ำสุดคือสิบกว่าบาทขึ้นไปสามสิบสี่สิบบาทในอนาคตอันใกล้นี้ถึงแม้จะไม่ได้รับผิดชอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยตรงก็ตามเดินทางมาถึงแล้วพี่น้องตบมือดังๆยาวๆครับยาวๆครับยาวๆครับตามมาด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสยามสิริมงคลนะครับตามมาด้วยท่านชูกันคุณวงศา นะครับท่าน ณัฐพัฒน์ ยงใจยุทธนะครับเดินทางมาแล้วดังนั้นวันนี้ก็คนนครพนมชาวจังหวัดนครพนมขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ในขณะนี้นะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบได้เข้ามาภายในบริเวณเต็นท์งานในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับ สบายดีบ่พี่น้อง ขอเสียงดังๆหน่อยครับสบายดีอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการในลำดับต่อไปในการ kick off โครงการนำยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนครพนมครับ ซึ่งที่นี่เป็นแห่งที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่แรก kick off พิธีเปิดไปโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานที่จันทบุรีแล้วก็แห่งที่สองที่จังหวัดสตูลครับโดยท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและครั้งนี้สถานที่ที่สามครับในการเปิดตัวโครงการนี้ครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบมาเป็นประธานครับ